เอานะ อืมอืมอืม อ่ะ แหมมันอยู่ด้วยกัน มันไปคูเขา เออมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อีก อาหารมีอยู่ เต็มเลย น้ำเหลือเต็มอยู่ หนาว
นี่มันกว้างหน่อย บนบุญบาลานมันกว้างหันก็
อ่ะอยู่บนนี่ลูก ไป ท่วมอยู่
ก็ห่วมมันบ่ห่วมเห็นแล้วไหน มันจะเอาตีไหนมาห่วมขนาดนี้ก็ตายกันหมดแล้ว
มันจะลงไปอยู่นะ
มาลงเลยลูก
พอละ
เอาอาหารใส่ให้มันเนี่ย
เอาซักมา อ่ะอยู่ตรงนี้นะนอนตรงนี้ย้ายมานอนตรงนี้ละไม่มีขี้โคลนปลอดภัย กว้าง เนี่ย น้ำไม่ถึง อาหารไม่จังเหลืออยู่เยอะเลย ไว้ให้นี่ มันกินนี่ ปูผ้าให้ละ อาหารเม็ด น้ำสะอาด เทใส่ให้แล้วเต็มแล้ว เต็มเอียดเดี๋ยวเฟือ เทใส่ให้อีก น้ำ อาหารน้ำปลากระป๋องมีพื้นที่ แต่ก่อนนอนอยู่บ้านหลังนู้น มาละ เอาน้องมาปล่อยไว้บน ข้างหลังโรงอบ ข้างหลังเตาอบ ก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ น้ำท่วมเลย เนี่ยเอามาไว้ข้างหลัง ตู้อบ เรียบร้อยแล้วน้องอยู่ข้างบนนั้นมีข้าวมีอาหารเรียบร้อย ส่วนตัว ส่วนชาบูอยู่ข้างบนชั้นสามตรงนั้น น้ำไม่ถึงเอาไปไว้ด้วยกันไม่ได้เมื่อกี้ ขู่กันฟ่อๆเลย กลัวกัดกันก็เลย ต้องให้น้องอยู่มาอยู่ข้างบนนี้ ต้องให้กะทิอยู่ข้างบน ข้างบนนี้ ส่วนชาบูอยู่บนนั้นโอเค